คุยแบบเหมือนเป็นเพื่อนนะแล้วกันนะฮะเพราะว่าเวลาเราคุยกันเนี่ย เราจะคุยแบบเป็นเพื่อนเราไม่มีเราไม่ได้มีอะไรต่อกันนะครับเราก็คุยแบบมิตรไมตรีที่แบบที่ดีต่อกันแล้วกันครับเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนกันไม่งั้นก็คงไม่กดติดตามผมแล้วก็เห็นผมใน Facebook นะครับอ่ะนี่เป็นเนื้อนวะสวยๆรับเช่าเหรียญละสี่แสนนะ ถ้าสวยกว่านี้เอาไปสี่แสนห้านะครับถ้าสวยกว่านี้เอาไปห้าแสนครับแม่งกูขึ้นไปเรื่อยเลย <laughs> โอเคนะครับก็ถือว่าคุยกันแบบ พันแล้วครับนะครับผมเอาแค่คนสองคนแรกพอนะ นะครับอ่ะเราดูต่อนะครับอย่างน้อยมีอารมณ์ร่วมนะฮะทุกคนมีอารมณ์ร่วม <laughs> แม่ผมบิวซะเยอะเลยนะครับไม่มีอารมณ์ร่วมที่เซ็งเลยนะครับ ไม่ได้ทะลึ่งนะครับคุยแบบเหมือนเป็นเพื่อนนะแล้วกันนะฮะเพราะว่าเวลาเราคุยกันเนี่ย เราจะคุยแบบเป็นเพื่อนเราไม่มีเราไม่ได้มีอะไรต่อกันนะครับเราก็คุยแบบมิตรไมตรีที่แบบที่ดีต่อกันแล้วกันครับเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนกันไม่งั้นก็คงไม่กดติดตามผมแล้วก็เห็นผมใน Facebook นะครับอ่ะนี่เป็นเนื้อนวะสวยๆรับเช่าเหรียญละสี่แสนนะ ถ้าสวยกว่านี้เอาไปสี่แสนห้านะครับถ้าสวยกว่านี้เอาไปห้าแสนครับแม่งกูขึ้นไปเรื่อยเลย <laughs> โอเคนะครับก็ถือว่าคุยกันแบบ พันแล้วครับนะครับผมเอาแค่คนสองคนแรกพอนะ นะครับอ่ะเราดูต่อนะครับอย่างน้อยมีอารมณ์ร่วมนะฮะทุกคนมีอารมณ์ร่วม <laughs> แม่ผมบิวซะเยอะเลยนะครับไม่มีอารมณ์ร่วมที่เซ็งเลยนะครับ ไม่ได้ทะลึ่งนะครับคุยแบบเหมือนเป็นเพื่อนนะแล้วกันนะฮะเพราะว่าเวลาเราคุยกันเนี่ย เราจะคุยแบบเป็นเพื่อนเราไม่มีเราไม่ได้มีอะไรต่อกันนะครับเราก็คุยแบบมิตรไมตรีที่แบบที่ดีต่อกันแล้วกันครับเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนกันไม่งั้นก็คงไม่กดติดตามผมแล้วก็เห็นผมใน Facebook นะครับอ่ะนี่เป็นเนื้อนวะสวยๆรับเช่าเหรียญละสี่แสนนะ ถ้าสวยกว่านี้เอาไปสี่แสนห้านะครับถ้าสวยกว่านี้เอาไปห้าแสนครับแม่งกูขึ้นไปเรื่อยเลย <laughs> โอเคนะครับก็